เคยเจอกันไหมครับ กับการออกหมายตกชิงหลิว เจออาการปลากินเบา สับยังไงก็สับไม่โดนครับ ต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีน้าๆน้องๆนะครับ แล้วก็ที่ติดตามรับชมกันมาทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาทำคลิปแนะนำการดูอาการทุ่นนะครับผม ก็เป็นอาการทุ่นไม้ตายเกาหลีนะครับ สองตะขอปลากินเบานะครับผม หรือว่าอาการของปลาหมอตะกรับนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอาการทุ่นกันครับผม ว่าปลากินเบาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ปั้นเหยื่อนะครับ ตอนนี้ก็จะปั้นเป็นแบบเม็ดนะครับ เราไปตกกันตอนกลางวันนะครับผม ช่วงบ่าย แล้วเดี๋ยวเราไปดูอาการทุ่นกันครับปลาเริ่มเข้านะครับ อาการทุ่นเริ่มมีอาการ อันนี้ก็มีการตอกถอนข้อเดียวจริงๆครับ นี่คืออาการของปลากินเบานะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็สับครับ มาแล้วครับปลาครับ เป็นปลาหมอช้างเหยียบนะครับ หรือปลาหมอตะกรับนะครับ ไซส์ก็ประมาณสามนิ้วครับเป็นไงบ้างครับ สำหรับอาการทุ่นนะครับ ปลากินเบานะครับ เป็นอาการทุ่นของปลาหมอตะกรับนะครับ หรือปลาหมอช้างเหยียบนะครับผม ก็สำหรับนานะนะครับ หรือผู้ที่หัดตกชิงหลิวใหม่ๆนะครับผม การปลากินเบานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม จะสับตอนไหนเวลาไหนนะครับ ให้ได้ตัวนะครับผม เป็นแนวทางกันได้นะครับ ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ